ขั้นตอนสุดท้ายของการแก้ปัญหาสระเก็บน้ำไม่อยู่ คือการโปรยเบนโทไนท์ครั้งที่ 2 รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมหลุยส์พาลุยอีกครั้งนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องขั้นตอนการแก้ไขปัญหาสระเก็บน้ำไม่อยู่ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เหลือ ซึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายนี่เราจะต้องทำในขณะที่น้ำเต็มสระแล้วนะครับ หากใครเข้ามาดูใหม่และยังงงก็เดี๋ยวผมจะลง ลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะครับไปดูคลิปตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับว่าในการแก้ไขปัญหา สระเก็บน้ำไม่อยู่นั้นมันมีขั้นตอนและมันมีวิธีการยังไงบ้างนะครับทั้ง การใช้สารอุดบ่อนะครับการใช้สารอุดบ่อ การใช้ขี้วัวนะครับแล้วก็การใช้เบนโทไนท์โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะครับว่าวันนี้ขั้นตอนสุดท้ายของผมเนี่ยผมจะทำยังไงนะครับ
ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าผมได้ทำขั้นตอนอะไรลงไปแล้วบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ วัดขนาดสระเพื่อหาปริมาณสารอุดบ่อและสเม็คไทต์ที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ ขั้นต่อมาก็โปรยสารอุดบ่อที่ผสมกับสเม็คไทต์แล้ว ให้ทั่วทั้งก้นบ่อและผนังบ่อ เสร็จแล้วก็เอาขี้วัว ลงให้ทั่วนะครับแล้วบดอัดให้ทั่วก้นสระ เสร็จแล้วทีนี้เราก็รอน้ำเข้าสระนะครับ เข้ามาสักครึ่งสระก็พอแล้วครับ แล้วเราก็ทำการ โรยเบนโทไนท์รอบแรกให้ทั่วขอบสระ แล้วรอให้น้ำเข้าสระจนเต็มนะครับ แล้วเราจึงจะโรยเบนโทไนท์ ที่ขอบสระรอบ2ในวันนี้นะครับ
ครับสำหรับเบนโทไนท์ที่ เรานำมาใช้นะครับเบนโทไนท์ที่เรานำมาใช้ก็เป็นตัวนี้นะครับ ไม่มีแบรนด์นะครับเขียนได้บอกว่าเป็นเบนโทไนท์ ขนาด 25 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งผมใช้ไปแล้ว 25 กิโลกรัมนะครับผมใช้ไปแล้วกระสอบหนึ่งครับอันนี้ เป็นกระสอบที่2นะครับซึ่งผมนำมาโปรยในช่วงที่น้ำเต็มสระแล้วนะครับ เอาครับเดี๋ยว เราไปโปรยกันเลยทุลักทุเลนิดนึงนะครับเพราะว่า ทำคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียว เหนื่อยคนเดียว เนี่ยครับเบนโทไนท์ เมื่อ <coughs> โดนน้ำแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ จะไหลลงไปอุดรูรั่วนะครับ โดนน้ำเขาก็จะเป็นเหมือนดินเหนียวนะครับเหมือน ของไหลนะครับ เขาจะไหลไปอุดตาม จุดที่น้ำมันรั่วบริเวณขอบสระนะครับ ผมอาจจะใส่น้อยไปนะครับเมื่อเทียบกับ คลิปของฝรั่งเมืองนอกเขาใส่เยอะนะครับ ลองดูครับลองดูก่อนตัวนี้ผม เพิ่งใช้เป็นปีแรกนะครับไปดูคลิปเมืองนอกมาแล้วก็ ลองนำมาใช้ดู คำแนะนำในการหว่านนะครับถ้าลมแรง ก็หว่านต่ำๆหน่อยนะครับแต่ถ้าลมไม่แรงก็หว่านสูงได้นะครับ นะครับโปรยไปเลยครับบริเวณขอบสระนะครับ โปรยไปเลยหนาๆหนักๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะไหลลงไปเองนะครับ โดนน้ำแล้วเขาก็จะไหลลงไป อุดรูรั่วนะครับ ก็จะลงไปตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ยาแฝกผมผ่านหน้าแล้งมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมต้องหา ยาแฝกมาเพิ่มแล้วนะครับ เพื่อที่ว่าจะป้องกันไม่ให้ขอบสระพังนะครับ
ในขณะนี้ผมก็ได้ โปรยเบนโทไนท์นะครับรอบ2นะครับ ที่ ขอบสระน้ำของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปรยจนเสร็จจนหมดแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเบนโทไนท์บางส่วนที่เขาโดนน้ำนะครับ เขาจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีไปเป็นสีเข้มขึ้นนะครับเหมือนสีเดิมนะครับแต่ว่ามันอมน้ำนะครับ อมน้ำปุ๊บก็จะมีลักษณะ เป็นเหมือนกาวลาเท็กซ์นะครับแล้วเขาก็ จะไหลไปอุด รูรั่วบริเวณผนังสระหรือว่าขอบสระนะครับ ครับผมก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ การโปรยเบนโทไนท์นะครับ รอบที่2ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับที่เหลือก็ รอวัดผลว่ามันจะเก็บ น้ำได้หรือเปล่านะครับทบทวนนะครับทบทวนขั้นตอนนะครับทบทวนขั้นตอนก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้สารอุดบ่อ3ชนิดอย่างคลิปที่แล้วที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับสารอุดบ่อนะครับเบนโทไนท์นะครับขั้นตอนเป็นยังไงนะครับขั้นแรกเราต้องวัดขนาดสระของเราให้ได้ก่อน วัดไปทำไมนะครับวัดไปเพื่อที่เราจะไป หาปริมาณ สารอุดบ่อที่เราต้องใช้งานนะครับ เสร็จแล้วพอเราได้ปริมาณสารอุดบ่อที่เราจะใช้งานมาแล้วนะครับ เราก็ มาเตรียมสระ นะครับ มาเตรียมสระเตรียมสารอุดบ่อนะครับถ้าใช้สารอุดบ่อผสมสเม็คไทต์ก็ผสมอะไรให้เรียบร้อยนะครับวันที่เราจะมาโปรยสารอุดบ่อเราก็มาทำความสะอาด นะครับมาทำความสะอาดสระของเราให้เรียบร้อยไม่ให้มีหญ้าไม่ให้มีอะไรขึ้นแล้วก็โปรยสารอุดบ่อ โปรยสารอุดบ่อจนทั่วนะครับพื้นสระด้วยผนังสระด้วยเสร็จแล้วก็มาถึงในส่วนของ ขี้วัวนะครับพอ
เราโปรย สารอุดบ่อเสร็จแล้วเราก็เอาขี้วัวมาลงทับนะครับ เอาขี้วัวมาลงทับ แล้วก็ใช้ตัวสามเกลอนะครับอัดขี้วัวลงไปก้นสระให้แน่นนะครับเพื่อให้ขี้วัวเนี่ยไปปิด สารอุดบ่อไว้นะครับเวลาลมพัดมาอะไรมันจะได้ไม่ปลิวนะครับและอีกอย่างตัวขี้วัวเองเนี่ยก็เป็นสารอุดบ่อตัวนึงเหมือนกัน นะครับเสร็จ2ขั้นตอนแล้วทีนี้ เราทำอะไรต่อเราก็รอให้น้ำลงสระนะครับ พอน้ำลงสระแล้วเนี่ย พอน้ำลงสระสัก มีน้ำในสระสักครึ่งสระนะครับ ก็ โปรยเบนโทไนท์รอบแรกนะครับอย่างที่บอกว่าเบนโทไนท์เนี่ย ตัวเบนโทไนท์เองเนี่ยอพอโดนน้ำแล้วเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยจะ มีลักษณะเหมือนกาวลาเท็กซ์แล้วมันจะไหล ไปอุดรูรั่วที่ขอบผนังสระ ถ้ามีคำถามว่าแล้วทำไมถึงไม่โปรยทีเดียวตอนน้ำเต็มสระเพราะว่าเราต้องการให้สระตัวเบนโทไนท์เนี่ยให้มันเกาะที่ขอบสระให้มันทั่วถึงนะครับเพราะว่าถ้าเรามาโปรยรอบเดียวตอนที่น้ำเต็มสระแล้วผมกลัวว่าตัวเบนโทไนท์เองเนี่ยมันจะไหลลงไปไม่ถึงขอบด้านล่างนะครับ ก็เลยต้องทำ2ครั้งนะครับ และอีกอย่างตัวเบนโทไนท์เองเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับถ้าเกิดว่าเรามาโปรยทิ้งไว้โดยที่ไม่มีน้ำในสระหรือตัวเบนโทไนท์เองเนี่ยมันไม่โดนน้ำเลยเนี่ยมันก็อาจจะถูกลมพัดปลิวไปได้นะครับก็เลยต้องมาหว่าน2ครั้งนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดเองทำเองนะครับ มันเป็นการ เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การใช้งานสารพวกนี้นะครับไม่ได้เป็นความรู้ไม่ได้จะมาสอนนะครับมาเล่าให้ฟังเฉยๆ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเดียวกันแล้วทำหลายวิธีแล้วยังไม่สามารถเก็บน้ำได้ก็ลองทำตามแบบผมดูนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับยินดีครับถ้ามันทำแล้วมันได้ผลก็โอเคครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดมีคำถามก็ฝากไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับตอบทุกเมนต์นะครับ ก็ผมเองหวังว่าคลิปนี้คงจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันบ้างนะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถูกใจกด Subscribe นะครับ แล้วก็มีคำถามฝากไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ